เหรียญของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมครับ เหรียญรุ่นนี้ เขาเรียกเหรียญรุ่น มหาเศรษฐีครับเหรียญรุ่นนี้ จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2534ครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์แนวหน้าของวัดบางพระอีกรุ่นครับ ที่ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยไปโดนยิงมาที่บริเวณหน้าอกเนี่ยแต่ก็ไม่เข้าครับ นี่คือประสบการณ์เหรียญ รุ่นมหาเศรษฐีครับปี 2534ครับ อีกหนึ่งตำนานเหรียญของวัดบางพระครับ ระดับแนวหน้าครับ ที่ท่านได้ชมเนี่ย เป็นเหรียญเนื้อเงินครับ เนื้อเงินเนี่ยก็จะหายากหน่อยครับและก็มีราคาค่อนข้างสูงครับ ส่วนเหรียญทองแดงเนี่ยก็ยังพอหาเช่าเก็บกันได้นะครับ อยากให้ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย เช่าหาเก็บเหรียญ เนื้อทองแดงกันไปนะครับยังพอหาเช่าเก็บได้และ ราคาเนี่ยก็ยังไม่สูงมากนะครับ ปี 2534ครับ เหรียญประสบการณ์ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยโดนยิงที่หน้าอกเลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญ เนื้อเงินครับ ครับ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยกำลังนั่งอยู่ครับ และด้านนี้ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น เสือมหาอำนาจของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ เหรียญประสบการณ์แนวหน้าของวัดบางพระครับ ดูของแท้ๆไปกันนะครับ การเล่นหาพระเครื่องในสมัยนี้จะต้องระมัดระวังสูงนะครับของปลอมเลียนแบบมีมากมายครับอย่างเช่นพระสมเด็จปลอมๆพระหลวงพ่อเงินปลอมๆพระรอดพระคง พระเปิม พระนดินพระกุต่างๆเนี่ย ก็มีของปลอมมากมายครับ ระวังครับสำหรับ การเล่นหาพระเครื่องต่างๆนะครับ ครับเล่นของแท้ๆดูง่ายๆไปนะครับ ด้านหน้าภาพขยายครับ ดูของแท้ๆไปกันนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินครับ รุ่นมหาเศรษฐีครับ ครับภาพขยายครับ ดูของแท้ๆไปกันนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินครับ เล่นหาของแท้เนี่ยห้อยคอไปไหนเนี่ยไม่ต้องอายใครครับไม่เหมือนกับ ของปลอมครับถ้าพระปลอมเนี่ยก็ห้อยหลบๆแอบๆไปเรื่อยครับ ส่วนพระของแท้เนี่ย ไปอยู่ที่ไหนก็แท้ตลอดครับ ส่วนพระปลอมเนี่ยไปอยู่ไหนเนี่ยก็ปลอมตลอดครับ ครับ ด้านหน้าของเหรียญครับ ด้านหลังเหรียญครับ รุ่นมหาเศรษฐีครับ สำหรับชิ้นนี้ก็จะมีเส้นเกศาของ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ย ติดเสริมไปด้วยครับเพื่อเพิ่มพุทธคุณครับ มีเส้นเกศาของ หลวงพ่อเปิ่นอยู่ครับ ครับภาพขยายครับ เส้นเกศาแท้ๆของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ เสริม พุทธคุณ เพิ่มไปครับ ครับภาพขยายครับ หาดูยากครับ ครับ เดี๋ยวดูภาพขยายกันนะครับบางมุมบางอะไรได้ ครับ เนื้อเงินนะแสงจะสะท้อนนะครับเวลาถ่ายทำครับจะยากหน่อยครับ ครับจะยากหน่อยครับ แสงจะสะท้อนครับดูยากครับ เส้นเกศาด้วยครับ เส้นเกศาของ หลวงพ่อเปิ่นแท้ๆครับ ขอดูง่ายหน่อยครับ เพิ่มพุทธคุณ ในตัวเหรียญไปครับ มีเส้นเกศาของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยติดไปครับอุ่นใจครับ ครับปัจจุบันเนี่ย เหรียญรุ่นนี้ก็ยังพอหาเช่าเก็บได้นะครับ สำหรับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับยังพอหาเช่าเก็บได้นะครับ ครับ ด้านหลังเหรียญครับมีเส้นเกศาครับ เหรียญประสบการณ์ครับโดนยิงที่หน้าอก แต่ก็ไม่เข้าครับ ครับวันนี้ผมก็เลยนำ พระของหลวงเปิ่นวัดบางพระ รุ่นมหาเศรษฐีปี 2534 เอามาให้เพื่อนเนี่ยได้รับชมหวังว่า เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ